พอ
สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะเบิ่งแหน่
เออรอดู
เจ้าอย่าไปกดดันเรา
ผู้ลางคนก็ลักมา
เขาไปก็โดนไปเลย
อืมอย่านะลูกพี่
แม่นหักเบิดเลยหักเบิดหักเบิด
อยู่ห่างกันละดีแล้ว
เอา <laughs>
อย่านะ
หักเบิดหักเบิดหักเบิด
เอาพุ่นทางพุ่นก็ฮักเบิดฮักเบิดแล้วบัด
หักเบิดหมาเพิ่นหักเบิด
โอ้ยหักมึงเอ้ย
พอขึ้นขึ้นพวงมาลัยตรงขึ้นพวงมาลัยตรงก่อน
เอาพวงมาลัยไปขึ้นเพิ่น
พวงมาลัยตรงก่อนเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปเดินหน้าไปพูด
ตามเลยตามเลยโอ้เพิ่นมาอยู่พี่เบิดเนาะ
เออ พี่
ที่แรกว่าสิย่างไปแล้วใส่เกือบผ้าใบอย่างว่าก็เลยไป
อ๋อ
เกือบ
บ่ได้
หักอีกขึ้นหักอีกเห็นแต่ทั้งคุณ
ผ้าใบ
เออทำ
คือว่าจอดไปหม่องเก่า
บ่
เออ
อย่าได้นอนเต็มเต็มอิ่ม
คนสิถามว่าเป็นหยังคือไปจอดไปหม่องเก่า
เอออ่า
มันต้องง่ายเห็นคนถามตัว
<laughs>
รอตรงรอตรง
อาจารย์มึงเก่าคนสิบ่ถามเนาะ
เออ
หักเบิดให้อีกให้อีกเห็นมันมาทั้งพี่
หักหมดแล้วกระจกรถโอ้ย
อืม
พอแล้วมั้งพอแล้วพี่พอแล้ว
เออ ว่ามันสมควรพอแต่โดนแล้ว
เอาพี่คนหาผู้คือคือน้องคนมา
เอ้า ก็บ่ถามเขาก็บ่ไปบ่ได้ติ
ว่าโอกาสถามอย่างว่าบ่ฮู้
โอ้
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ
ย อืมเป็นหยังล่ะ
ฝากเนี่ยฝากตัวกับพี่กับน้องเฮา
เออ
เป็นลูก
พอดีที่วิศักดิ์ครับ ถือว่า
พี่
เป็น
ก็ยินดีต้อนรับ
เอา
ครับ
สมาชิกใหม่เร็วๆนี้นะครับ
พระเอกเอก
อย่าดึง
โอ้ยพระเอกเอกเรา
ไม่เขาเขาเห็นอ่า
คลิปยูทูบด้วย
ความสามารถไง
ว่ะ
ต้องไปช่วย ในในเมื่อว่าอ่าเหมือนกับ
เออ
ตลกติ
เรากำลังขาดกองกำลังพล
ตลกขาดแม่นบ่
ว่าแล้ว
อย่างเงี้ย คุณเป็นรั้วของชาติ คุณต้องมาช่วย
เนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ขันมันยำศึกเราลบยำสงบเรานอนเว้นวัน
ใช่ ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไปขาดนี่
เนี่ย
เออเออ
อ่า ตอนนี้
พอดีเลย
สรุปแล้วผมต้องผมต้องไปช่องบกกันบ่นี่
เราขาด ถูกต้อง คุณมีความสามารถ
แมน
ผมต้องไปลบกับครับผมเลย
คุณเปรียบเสมือนกับหน่วยรบพิเศษ
เอากำแล้วบ่เดี๋ยวปืนเอาแก๊ปเอาหยังมาเลยบ่
บ่ต้อง
นี่ผมเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
แก๊ปเนี่ย
เออ
ช่องบกเนี่ย
เอ็น
เจ้าสิไปแค่เจ้าเต้นจังสีซื่อๆนี่แหม่นี่แหม่จังสี
สุดยอด เออ
มันก็ชนะเลยเด้นี่
คนก็ด่าเบิดทีปเบิดแดนแล้ว
ก็ก็
เออ
เดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบแปดรู้เรื่อง
เฉลยเลยเฉลยเลย
อืม
เฉลยเลย
เฉลยเลย
เลยเลย
งั้นกูเลิกเล่นดีแล้วล่ะกูเลิกเล่นตลกแล้วล่ะกูจะวันนี้กูจะมานั่งถ่ายคลิปของเจ็ด
เออ
เขาไม่ให้ไปรำเลย
แมน
ฮะ
เขาไม่ให้ไปรำ
ไปทำอะไร
เออเขาแจ้ง
มีอยู่หันลามีอยู่หันลา
ตอนนั้นผู้บริหารก็คุยกันหมดแล้ว
ติ เอาไปเป็นโฆษกบ่
เรียบร้อย
โอ้ยโคตรทงไหนมันว่าบ่เป็น
เอาบุคุยน้ำกันแล้วก็กันแล้วไป
สุดยอดเลยนี่คนคนมีความสามารถอยู่ไหนก็ปัง
อืม
รับรองเขาไปรับรองเขาไปดึงคุณเข้ากลุ่มก็แล้วกัน
<laughs>
คุณไม่ต้องทักมาหาผมนะ
เฮ้ย
พี่คุณพี่เขากลุ่มไป
อุ๊ย <laughs> เดี๋ยวบ่แม่นแต่ถามเจ้าเด้อถามข้อยมึง มึงได้เข้ากลุ่มบ่
เพราะอาทิตย์มาดิ
สวัสดีโทษ
การการเขาเอาตัวเขากลุ่มไป
อืม
บอกค่ะการเขาตัวเขากลุ่มไปบอกเขากลุ่มของพ่อได้ล่ำเพราะว่า
<laughs>
อืม
คนละอันเปีย
คนละอันสุดยอดเลย
สุดยอดอะไรพี่
โอ้แล้ว
คือจะจะไปหาหลอดตัวตะเรา
ยังแล้วลูกพี่ไป
คุณไปผมเนี่ยผมเล่นไม่ได้ผมถ้าผมเล่นผมต้องกินเหล้า
อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
จริง
บ่ได้ดิ
ไม่เอาผมไม่กินเหล้า
บ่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 
ผมจะไม่
ผมกินแต่ผมกินแต่เบียร์
ถ้าให้ไปเล่นหลักๆผมกินเหล้าทุกวันเนี่ยเมาตายกูโรคตับแข็งตาย ไม่เอา วิธีพูดของกูยังเนี่ย
ผมบอกว่า
ทำไมกูน่าจืดเลยวะ
เพิ่นก็ไปบ่เป็นลูกพี่
ไปว่าเป็น
เพิ่นเว้าหยอกคอนเทนต์ซื่อๆดอก
ใช่ว่ากูน่าจืด
ไอ้ไอ้หันกล่องแค่หนาเราเห็นเราเบิ่งหน้าจังหน่อย
เพิ่นเว้าหยอกคอนเทนต์ซื่อๆเจ้าอย่าไปเฮ็ดหน้าล่าใส่ปานนั้น เขาเว้าเล่นเว้าหัวซื่อก็ได้
โอ้ หน้าผากนี่หน้าผากจืดเลยนี่
เขาเว้าเล่นเว้าหัวซื่อเขาตัวเว้าเล่นซื่อ
นี่แนวดึง ที่เราแปดสิบไป
เดี๋ยว
แล้วก็เว้าหยอกไปสั่นล่ะยายไล่นั่นน่ะ
ไม่ ไม่บอกเลยกับเราอะไร
คนยังไปเสียคนง่ายก็ดอเนาะโอ้
เสียตัวกูยิงตัวกู กูบอกกูไม่เชื่ออยู่
แต่ว่าถือเขาตัวเนาะ
อันนั้นกับหัวยิง
กูสาวกูเสียตัวกูไปขายของกูไปแล้วเขาอ่อนหลอด
ไปน้ำเขา
กูเสียคนไง
อย่าไปหาเสียคนง่ายปานนั้นแหม
นั่นวะ
เสียสู้งานโลดข่อยปีอยู่นำกันเสียคนสู้งานโลดไปน้ำเขาอดหลอด
มึงก็จะว่าแต่กูแล้วมึงก็ไปน้ำกู
ว้า
ไปน้ำกันแท้ๆ
ก็น่าเลยวะ
มึงยังน้ำกลนกันอยู่ผมมาหาว่าขายกัน
เออเออมาเบิ่งคลิปนี้เด้อไผก็ได้
จำได้อยู่เด้อ
ลูกพี่ลูกพี่ทางนี้ทางนี้มา
จำได้อยู่เด้อมื้อนั้น เขาเขาไปในกุฏนะให้จำได้
ขึ้นอยู่
กุดไหน
อยู่กุฏหลวงพ่อ
คิดแล้วอันนั้นพยากันได้
โยม
เดี๋ยวบ่ได้ด้วย
เอา ไปเอาแล้วตายแล้ว กึบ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 
ไปจอด
กึบ
ตายแล้วตายแล้ว
เอาเด้อตลกว่างไหนบ่
ตายแล้ว
บ่ขำเป็นบ่ขำบ่หัวเด้อเอาอีนี่ไปเป็นนามามันนั่งหัวอยู่ผู้เดียวทั้งนาห้านี่ เอาอีนี่ไปหัวซอยนี่
เออ นี่จะมาเว้ามื้อนั้นแม่จะมาว่าอีหยังได้หัวนำจะว่าสิบ่ลง จนสิเว้าบ่ได้ ศูนย์คักเด้อ
ด้วย เมื่อจะน้อง
หัว
มาสู่ยังลูกพี่
ให้แม่
ท่านเดียวอยู่ติดแล้วนี่
เด้
เขาบอกหยอกกันซื้อ
อืม
เออ
จากแล้วเนาะถ้ามันยี่สิบแปด
เออหาว่าที่ยี่สิบแปดแม่นอีหลีล่ะ
บ่ข่อยบ่ญาติแต่เราดอกข่อยก็ญาติคือกัน
ดันบานป่ะนี่พวกโด
เออ
น่ะนะ
อ่า
นั่น เอิ้นขึ้นห้องเย็นแล้ว
ได้เอาห้องเย็น
บ่
ไปตามการ
ข่อยเห็นได้สูบ่เอาเจ้าจะบอกจะกี่แล้วข่อยญาติอีก
สู้ยังบอกฟังน้ำแน่
จะทายก็
โอ้ พอดีคุยกันเรื่อง
ความลับความลับ
พอดีคุยกันเรื่องตลกสองอ่ะโอเค
บ่
มันแม่นอีหลีบ่ยัง
อิหยัง
จักแล้ว
อิหยัง
เขาเจ้าหมายถึงหยังซั่น
อุ้ยจักแล้วกูก็บ่ฮู้เขาหลอกตัวแล้วกูจะจีบตัวแรกไปซั่นล่ะอันนี้กูบ่ฮู้ดอก
แม่น
แม่งาม
หึ ฮะ อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นอันนี้แม่นอีหลีนี่มาเมืองนี่ลูกกินน้ำ พุ่น
อัศจรรย์ใจคักอีหลีพี่น้องเอ้ยสองวง
ติ
ลานุ่งลุง
ฮัดฮัด ฮัดฮัดมึงหันมากูสิถ่ายรูปให้ไอ้ส่งให้
เนี่ย เอาเรื่อง
ฮัดละ หนึ่งสองสาม สี่พร้อมเด้อละ
เป็นครูเด้
<laughs> สี่พร้อมไอ้ไอ้ส่งรูปให้เด้อละ
ก็อยากจกดักมาดมไหม
จกดากว่าดมเลยสิบ่ได้ดี
มันทำไม
เออเออคือคือสวย
เจ้าว่านิ้วสิรุด บ้านผมเลย
ว่าได้ว่าอยากจกดักมาดมนะ
ผู้ใดว่าดมอยู่นี่อมด้วย อืมอม
ถ้าดมก็รับไม่ได้
<laughs>
ว่าไป ถ้าดมข่อยก็บ่แห้งเลยสิไม่
จกดากมาอม
โอ้อย่างงาม
จกดากมาอม อมดมก็ไม่แห้งหรอก อุ้ยงามบ่ครับ
ฮะ มาสิถ่ายรูปให้ ไอ้ลูกพี่ไอ้ลูกพี่เจ้าหันมาข่อยสิถ่ายรูปให้ข่อยส่งให้เด้อ
ได้จกดาก ไม่ได้สีดมกระดากจกดากมาดม
ปาดโอ้วิวนี่สวยเลยไอ้ลูกพี่
โอ้ยดมอม อุ้ยแต่ดมก็รับมาได้แล้ว
ปาดคนอยู่กับสายลุงแม่ปาด โอ้
กูอยู่กับสายลุงมึงอยู่กับแม่ยายลุง
<laughs> อีหลี
อ่ะอย่าไปจอดรถไปใช้
เขาบ่ให้ไปจอด
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตื่นแล้ว
<laughs> มาก็บ่บ่มาพ้อหมู่พ้อพวกเบิ่งไปลี้เฮ็ดคอนเทนต์คอนเตอร์อยู่พู้น
ไปบ่ได้ไปหยังเดี๋ยว
ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์
ยาขี้เกียจเต็มเลย
อุ้ยเบิ่งผาทึมว่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับพ่อครับ
เอาไหมเอาท้าว่างั้นไหมดู <laughs>
แอะแอะ
เออ <laughs> มึงบอกเฮ็ดจั่งใด
ส่งขาดอีกแล้วส่งไฟมาโอ้
เดี๋ยวเจ้าคือบ่ใส่อั่นส่งขากระบอกอิที่อีแซมพาใส่นั่นแหม
บริษัท
โอ้ย ใส่แล้วคือจั่งบ่แม่นกูนี่ล่ะ
ตรงมัน
ออกออกน้ำเมียข่อยอยากออกน้ำเจ้าค่ะออกค่ะข่อยอยากออกน้ำเจ้า
พะนะ
หยัง
ออกน้ำเมีย
เปียกกัดกูดิ
เป็นแสดงหนังโป๊ได้เฮา
โอ้ย
คนเบิ่งดีแน่นอนเลยอ่ะอย่าคนขอมากก็ขอมา
เป็นเลวัด
<laughs>
บอกว่าเลวัดไปจีบรัดรถจะนะ
อีหลี
เลวัดไปจีบรถจะนะ
<laughs> ติ
สังท้องอะไรนะมาตี เลวัด
ติ
โอ้อย่างก็เลวัด
เออหมุนอุ้ยปุ้ยเนาะเออๆเดี๋ยวแค่นี้ส่ำนี้ออเดิร์ฟเอออย่าพึ่งเดี๋ยวคนสิบ่อันนี้เราให้ต้องฟ้าวมามื้อแลง
เออ บักท้อง
ต้องฟ้าวเข้ามามื้อแลง
ผู้ใดก็สร้าง สิได้ฟังแล้วเรื่องนี้สิปวดหัวทันทีเลย
เอออีหลี
เตรียมยาพาราไว้ก่อนนั่นบ่
เออตอนนักแสดงก็ยังปวดหัวเลยตอน
เออ อีหลี แต่ว่าอยู่เดี๋ยวนี้กูบ่รู้เลยว่ากูสิได้เป็นหยัง
เออ นั่นเห็นบ่ผู้ใดก็บอกครับนี่ล่ะ
อีหลี
เออ คนที่บอกก้อนหา
กูหัวอย่างเดียวบ่ต้องเป็นหยังได้บ่กูหัวอย่างเดียวได้บ่
คณะอื่นเขาซ้อมจ่ออันนี้บ่ซ้อม
เออ บ่ซ้อมเลยจับจูดหมุนอุ้ยปุ้ย
บ่ซ้อมบ่
เดี๋ยวมันสิบ่มันสิบ่ตรงคอนเซปต์
บ่ซ้อมบ่
เพชรบ่ซ้อมบ่
เฮ็ดบ่ซ้อมบ่
เออ <laughs>
บ่แม่นเพชรซ้อมจอดเพชรบ่ซ้อมบ่
เออ เพชรบ่ซ้อมบ่ <laughs>
แก้มนมจะมาแล้ว
เอาเอาลงมากินแหน่เอาลงมาพี่บ่มีมือจับหรอกก็บ่มีมือสิถือกินขนมตั้งข้าวหัวจะมันหยังดอกกูก็เลย
หยอดซะอย่าง
เออ เออถือไปให้กินน้ำ
โอ้
อือหือให้หยังก็ว่า <laughs> อือหือหือหือ
ได้มาแล้วครับ
โอ้ยสวยมากเลยอุ้ย
ไม่ใช่ได้ยุ่งบ่
ยังวะหยิบได้เลยไปเลยเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะอู้สายหลุงงามอีหลีปุ่นนะ
เฮ้ยได้บ่ได้บ่ได้ยุ่งของอะไรดอกได้เบิดละ
เป็นนิมิตหมายอันดี มารอบางหันกับลุงยังสิล่ะ แต่ว่ามันอยู่ฟังพุ่น
หมอผีมาใส่
ไปจกดากอม
ใส่ชุดทหารมีชุดทหารใส่ไหม
เออจกดากอมมึงอันแหม่ <laughs>
ปอกกันกำลังแรกนี่ครับ
ก็ใส่ชุดตำรวจก็ได้ครับทหารเราตำ